ชงนะยังอบตัดชินเจตัดชูนี่อ่ะตัดชนเจคือจะฉากกูกับช่วนั้นเจปวดด้วยประเดี๋วนะอันนี้เรานูวัาเชวันอะไรนี่ชนะวันน้ำในโซดานะชิโนเจมูกข้อนะรล่อนะเจน้อยย่อยน้ำสตรอเบอรี่นะเสียน้้ำสตรอเบอรี่ไปแต่หัวกขอนะเจ้ระมาเล่นหนอนนี่อ่ะเนี่ยอ้าเนี่ยไหนหนอนะเจไปต้อน้อนต้อนชนะ จาน้ำก,ก้อนกัดลูกอจะนอนหลับสู้เจมัวดีเป็นลเหาลูกคอนะอโอเคไล่เนาะไล่เจมันหนึ่งโดยนึงนะหนึ่งโดยโดยนานะเจเมข้ออืมล่เยทีเ chào cú nó nó chỉ xã hội cho đi các cái gì vậy thì các cho mì, trong á trong việt nam này chúng tôi các cái gì được à chào cú nó hội chơi chỉ số là nhỏ này chỉ cỡ ngoài cho đi nó gì. chỉ muộn trời nắng sôi đan nó học chỉ lá nhỏ ô lá che trên này nó chơi cả một tuần nó không nữa